โรคมะเร็งลำไส้ เป็นความผิดปกติของเซลล์เนื้อเยื่อบริเวณลำไส้ที่เกิดจากการกลายพันธุ์ทำให้มีการแบ่งตัวแต่จากเดิมก็จะเกิดติ่งเนื้อหรือเนื้องอกขึ้นในลำไส้ ซึ่งเนื้องอกอาจจะกลายเป็นมะเร็งหรือไม่ก็ได้ แต่หากกลายเป็นมะเร็ง เซลล์มะเร็งจะลุกลามไปยังชั้นกล้ามเนื้อและส่วนต่างๆของลำไส้ ผ่านท่อน้ำเหลืองและหลอดเลือด และไปปรากฏยังส่วนอื่นๆของร่างกาย เรียกว่ามะเร็งแพร่กระจาย
นิพาบุญอ้อมค่ะ อายุ 45 ปี อาชีพแม่ค้าค่ะ อดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่ 3 ดิฉันเกิดมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะ พอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำก็เกิดอาการถ่าย แล้วก็ออกเป็นเลือดแดงแบบสดๆค่ะ พอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจ ได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉัน แล้วบอกดิฉันว่าดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่ 3 คุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้ว แล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซนิตินให้ดิฉันทาน ดิฉันก็ได้ซื้อไปนะคะ มีสีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล วีการ์ด ห้าสีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลง จนครบ 20 วันที่คุณหมอบอกว่าจะได้ทำการตัดลำไส้ดิฉันกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็แปลกใจตกใจค่ะ ถามดิฉันว่าเธอไปทำอะไรมา ตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมา คุณหมอบอกเออนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ยอดเลย เธอกินไปเถอะ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัด คือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว แผลในลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ คือดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว คือมีความรู้สึกว่ามีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะนี้จากที่ว่าดิฉันว่าดิฉันจะตาย แต่กลับดิฉันไม่ตายเพราะดิฉันรอดตาย